ข้างหน้านี่คือบรรยากาศตลาดนะคะทุกคน อันนี้มันคืออาหารเช้าของคนที่นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากาโยปินโตของร้านนี้กัน อร่อยหยุดไม่ได้ เป็นลูกกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวแกะก่อนค่ะ ไปซื้อน้ำผลไม้ดีกว่า ฉีดน้ำหวานแบบนี้ กินอย่างอื่นดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะจะพาทุกคนมาดูสตรีทฟู้ดที่เมืองซานโฮเซประเทศคอสตาริกานะคะ แล้วตอนนี้จ๋าก็อยู่ที่เฟเรียเดปาวัสหรือว่า Farmer Market ในเขตปาวัสนั่นเองค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีสตรีทฟู้ดอะไรที่น่าอร่อยบ้าง ไปกันค่ะ นี่เป็นตลาดนัดวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกัน โซนด้านในอ่ะจะมีพวกอาหารขายค่ะ ตลาดคนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลย วันนี้อากาศดีมากลมพัดเย็นสบาย ดูข้างหน้าค่ะจะมีภูเขาด้วยภูเขาสวยมาก แล้วร้านแรกที่จ๋าคิดว่าจ๋าจะกินนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ มีปูปูซัดขายน่ากินมากเลย
Dos mixtas albahaca, porfa.
Hola, uno pupusa, mixta.
Ajá. La ensalada, ¿cómo sería? ¿Sin chile? Esa es tomate albahaca.
นี่อันนี้เป็นส่วนผสมเขานะคะ มีเยอะแยะเลย Sí. Lo siento, come aquí.
Ah, con la ensalada adentro.
Sí.
Ah, para que lo más.
เมื่อกี้ลืมบอกเขานะคะ ว่ากินที่นี่เลย เดี๋ยวให้พี่เขาทำใหม่ นี่ของจ๋าน่ากินมาก ได้แล้วนะคะ นี่ปูปูซัดของจ๋า อันนี้ราคานะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยโคโลเนส นี่ค่ะ เขาใส่ผักดองให้เยอะเลย อืม อร่อย ผักดองอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วตรงนี้นะคะ ดูมันเหมือนมีถั่วบดอยู่ด้วย อืม มีถั่วบดแล้วก็เนื้อวัวค่ะ อันนี้คือจะสั่งแบบเผ็ดนะคะ อืม ผักดองอะเปรี้ยวมากเลยแต่อร่อย แล้วผักมันก็จะเป็นกะหล่ำแล้วก็แครอทค่ะ แป้งตรงนี้กรอบมากเลยกรอบนอกนุ่มใน อันนี้มันคืออาหารเช้าของคนที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นเขากินเป็นอาหารเช้า แปไปหาอะไรกินต่อดีกว่า
Buenas, corazón.
Buenas เอ่อ Gallo pinto?
Sí.
Uno gallo pinto.
Con chicharrón, con huevo, solo gallo pinto.
เอ่อ con chicharrón. ตอนนี้จะจะกินร้านนี้ต่อนะคะ สั่งกาโยปินโตไป เดี๋ยวมาดูหน้าตากาโยปินโตของร้านนี้กันว่าจะเป็นยังไง มีเอ็มพานาด้าด้วยค่ะ
Tiene que ser la acordeonista que es más larga todavía, ¿verdad?
ร้านนี้มีที่นั่งด้วยนะคะ เราจะจะนั่งกินตรงนี้ เอ็มปานาด้าก็อยากกินอ่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้คือกาโยปินโตหรือว่าข้าวผัดถั่วดำค่ะ แล้วเขาก็มีอันนี้ด้วยยูค่า เป็นมันสำปะหลัง แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ อยากชิมยูค่าก่อน อร่อยค่ะ มันเป็นยูค่าในน้ำซอส แล้วน้ำซอสเขาก็จะแบบเค็มๆกลมกล่อมนะคะ เข้มข้นมากเลย เหมือนเป็นซอสซุปไก่อะไรประมาณเนี้ย ต่อมาเรามาลองกาโยปินโตกันดีกว่าค่ะ อุ้ยอร่อย นี่ค่ะจะมีถั่วดำเป็นเม็ดๆเลยนะคะ นี่ มาชิมหมูกันดีกว่า นี่เป็นหมูทอดนะคะ หมูทอดอร่อยมากค่ะ ร้อนๆเขาหมักมาดีมากเลยอร่อยมาก แต่จะบอกว่ากาโยปินโตเนี่ยนะคะ เป็นอาหารที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงของประเทศนี้เลยค่ะ ไปไปหาอย่างอื่นกินต่อกันดีกว่า ¿Cuánto pesa?
Eh, mil novecientos.
อร่อยหยุดไม่ได้
Gracias.
ตอนนี้จะมาเห็นอันนี้นะคะ น่ากินมากเลย ซื้ออันนี้ดีกว่า Hola quiero uno นี่นะคะ เหมือนจะเป็นแผ่นแป้งข้าวโพดน่ากินมากเลย มันน่าจะเป็นตอร์ติยาชีสค่ะ
Sí, a mil setecientos.
Mil setecientos, ok.
ได้แล้วนะคะ อันเนี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย โคโลเนสค่ะ นี่มาเปิดกันดีกว่า ร้อนมากเลยทุกคน <laughs> นี่นะคะ หน้าตาน่ากินมาก ตอร์ติยาชีสของจ๋าน่ากินมาก มันมีอะไรไม่รู้เหลืองๆข้างในด้วยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าฟักทองหรือข้าวโพด มันลองกินกันดีกว่า อืม ชีสเยอะมากค่ะ นิ่มมากอะทุกคน ดูข้างในนี่ รสชาติชีสแบบเข้มข้นนัวๆเลยนะคะ แล้วแป้งอะหอมมาก หอมเตาย่าง ในเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวของชีสอยู่นะคะ แล้วจ๋าคิดว่าไอ้เหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นข้าวโพดค่ะ ทุกคนมันนิ่มแบบนิ่มละลายในปากเลยนะคะ ไม่ได้นิ่มธรรมดา อืม ร้านต่อไปจ๋าจะมาลองกินขนมปังตรงนี้ดีกว่าค่ะ มีขนมปังเยอะเลย ไม่รู้มีอะไรบ้าง มีขนมปังหลากหลายชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวขอเลือกดูก่อนว่าจะกินอะไรดี นี่อันนี้เป็นซอสงานะคะ ซื้ออันนี้ดีกว่าค่ะ อะไรก็ไม่รู้น่ากินดี ¿Cuánto cuesta?
Mil doscientos.
พันสองร้อยโคโลเนสนะคะ อันนี้จะเป็นร้านขนมปังตุรกีนะคะ Hola มาค่ะ มาลองกินกันดีกว่า นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เหมือนขนมแป้งทอดค่ะ ข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้ อืม ทุกคนมันหวานมาก ข้างในมันเป็นถั่วลิสงบดนะคะ มีน้ำเชื่อมอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ อันนี้หวานเบาหวานถามหาสุดๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบกินหวานเนี่ย จัดเลยชอบแน่ๆ จะว่าไปนะคะ รสชาติก็คล้ายๆขนมถั่วตัดของจีนอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีความมันนะคะ เหมือนเหมือนแป้งเอาไปห่ออีกทีแล้วก็ไปทอด มีความมันของน้ำมันอยู่ โดยรวมแล้วก็ได้อยู่ค่ะ ไม่ได้อร่อยแบบหวือหวามาก แล้วก็ไม่ได้แย่โอเค จ๋าเพิ่งเห็นป้ายชื่อขนมนะคะ เขาเขียนว่าบักลาวา บักลาวามันเป็นขนมของตุรกีชนิดหนึ่งนั่นเอง ไปค่ะ ไปกินอย่างอื่นดีกว่า <laughs> แล้วจ๋าก็เห็นร้านนี้นะคะ ขายของทอดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นลูกกลมๆ น่ากินมากเลย Buenos días. Quiero este uno.
¿Quieres uno? ¿Para comer ya o para llevar?
Come aquí.
Ok. Mira la señora.
โอ้
Y las otras ya le acabaron.
นี่ต้องถือทิชชู่ไว้แบบนี้ นี่นะคะ เป็นลูกกลมๆแบบนี้ ¿Cuánto cuesta?
Cuatrocientos cincuenta.
สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวหาตังค์ก่อน โอ้
Muchísimas gracias.
มาค่ะ เรามาลองกันดีกว่า ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ เหมือนไข่นกกระทายักษ์เลยอะ มันคือแป้งทอดค่ะ ข้างในมันจะนิ่มๆนะคะ เหมือนเขาจะผสมชีสด้วย ข้างนอกกรอบมากค่ะ ข้างนอกอะกรอบมากเลยค่ะ ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่า เนี่ยจะเคาะแป้งให้ฟัง เนื้อแป้งข้างในนิ่มมาก แล้วก็จะหอมกลิ่นชีสมากเลยค่ะ โอ้ย ไปไปเดินต่อกันดีกว่าค่ะ
Ay, la de Lili.
ข้างหน้านี่คือบรรยากาศตลาดนะคะทุกคน มีร่มหลากหลายสีสันเลย คนเยอะมาก ของกินก็เยอะ ผักผลไม้ก็เยอะ ผักผลไม้ที่เนี่ยสดแล้วก็ถูกมากเลยค่ะ ตอนนี้จ๋าเห็นปูปูซัสอีกร้านนึงนะคะ แต่ร้านนี้มันเขียนว่าของเอลซาวาดอร์ค่ะ ไปลองกินกันดีกว่า Hola, uno pupusas สั่งไปแล้วนะคะหนึ่งอัน เดี๋ยวรอพี่แม่ค้าเขาทำก่อน อ๋อ เขาทำไปแล้วนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะ อู้ <laughs> Caliente ร้อนนะคะเอามือไปจับเมื่อกี้ เดี๋ยวแกะก่อนค่ะ นี่ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ซอสก่อน แกะไม่ได้นะคะ ฟันกัน นี่เราจะอุ้ยเราจะราดซอสลงไป เหยาใส่ผัก มายืนกินในร้านเขาเลยนะคะ อุ๊ย นี่นะคะ ตอนแรกจะนั่งในร้านแต่ว่าไม่สะดวกในการถ่ายทำเดี๋ยวออกมายืนข้างนอกดีกว่า นี่ทุกคนดูข้างใน อ๋อ มันก็จะคล้ายๆกับร้านเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีถั่วบดแล้วก็มีเหมือนเป็น น่าจะเป็นเนื้อวัวอยู่ในนี้ มาเราลองกินกับผักดองดีกว่า
Es variado, ¿sí?
อืม อร่อยค่ะ ซอสเขาเปรี้ยวมากเลย แต่ว่ารสชาติก็ไม่ได้แตกต่างกันมากกับร้านเมื่อกี้นะคะ จะมีความคล้ายๆกัน แป้งเขาก็จะนิ่มๆ นุ่มนอกกรอบใน แล้วซอสพริกที่จะใส่ลงไปเมื่อกี้ค่ะ จะเป็นซอสพริกที่เปรี้ยวแล้วก็เผ็ด อืม อร่อย ผักดองดีมาก ผักดองเปรี้ยวสะใจมากเลยค่ะ ที่ประเทศนี้มีปูปูซัสขายเยอะมากเลยนะคะ จะไปตรงไหนก็จะเห็นเยอะมากเลย กินเสร็จแล้วไปไปเดินต่อดีกว่า ตอนนี้หิวน้ำแล้วนะคะ เจอร้านขายน้ำผลไม้ไปซื้อน้ำผลไม้ดีกว่า Hola, uno cañe grande.
Caña, grande.
จะสั่งน้ำอ้อยนะคะ แก้วใหญ่ ¿Cuánto cuesta? นี่ น้ำอ้อยแก้วใหญ่นะคะ หนึ่งพันโคโลเนส โอเค mil colones อุ้ยทุกคนสดชื่นมากเลยค่ะ หวานอร่อย เหมือนกับเมืองไทยเลยประเทศคอสตาริกาเนี่ยก็มีอ้อยเยอะนะคะ แล้วเนี่ยเขาก็มีน้ำขายเป็นถุงแบบนี้ด้วย มีหลากหลายเลย มีโมโซเต้ แล้วก็มีน้ำสตรอเบอรี่หรือเปล่าไม่ใช่เป็นน้ำผลไม้รวม แล้วก็นี่เป็นแครอท ทุกคนจะเห็นร้านเค้กค่ะ จะไปลองซื้อดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
Me alegro verla. Hasta luego.
Hola, buenas.
Tamal de maicena.
อ๋อ อันนี้เป็นตามันนะคะ เดี๋ยวลองซื้อกินดีกว่า Este.
Se lo, se lo pongo en bolsa.
Sí. ¿Cuánto cuesta?
setecientos.
เจ็ดร้อยนะคะ นี่นะคะ เหมือนเป็นตามานข้าวโพด เนื้อมันจะนิ่มๆเหมือนพุดดิ้งเลยอะทุกคน มาค่ะ มาลองกินกันดีกว่า ดูเนื้อเนียนๆเลยอะน่ากินมาก อืม เนื้อเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะทั้งนิ่มทั้งเนียนนะคะ ข้างในเหมือนจะมีไข่ รสชาติจะคล้ายๆพุดดิ้งเลยค่ะ แต่ว่ามันจะเนื้อแน่นกว่า ดูเด้งดึงๆ อร่อย อันนี้หวานน้อยนะคะ อร่อยกำลังดี เลิศ ไปดีกว่าค่ะ ไปหาอะไรกินต่อดีกว่า จะเห็นน้ำแข็งใสจะจะตามไปซื้อน้ำแข็งใสค่ะ
Con leche, don Copo.
Hola uno
Con seis o de mil.
Mil
De mil.
นี่เขาฝนน้ำแข็งใสแล้วมาใส่แก้วแบบนี้นะคะ เหรียญไม่พอ จ่ายแบงค์ดีกว่า นี่ข้างในมันจะมีนมผงด้วยนะคะ อ๋อ แล้วเขาก็จะฉีดน้ำหวานแบบนี้ เก๋ดีไม่มีสีอื่นให้เลือกสีแดงอย่างเดียวเลย นี่ราดนมข้นนัวนัวไปเลย
Gracias.
ได้แล้วค่ะน้ำแข็งใสสีแดง ทุกคนดูนี่ อันนี้คือนมผงนะคะ ประเทศเนี้ยเวลาเขาทำน้ำแข็งใสอะเขาจะใส่นมผง เดี๋ยวจะกินแล้วนะคะ เย็น น้ำแดงหอมมากเลย คล้ายๆกับเฮลซ์บลูบอยบ้านเราหอมเป็นแบบกลิ่นสละไซเดอร์นะคะ คล้ายๆกันอะเหมือนมีสตรอเบอรี่ด้วย ฟิน หวานกำลังดีเลยค่ะ วันนี้จ๋าก็ขอปิดคลิปแค่นี้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ากินแทบจะครบทุกร้านในนี้แล้วค่ะ อร่อยและฟินมากเลย ยังไงทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้จ๋ากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่าจะจะพาทุกคนไปเที่ยวหรือไปกินอะไรที่ไหนต่อ วันนี้ไปกันค่ะ บ๊ายบาย